นิ่งรีวิวไว้เฮ้ยมันแล้วแก้วตานิ่งรีวิวไว้เฮ้ยมันแล้วกันได้ Oh baby นิ่งรีวิวไว้เฮ้ยมันแล้วแก้วตานิ่งรีวิวไว้เฮ้ยมันแล้วกันดานิ่งรีวิวไว้เฮ้ยมันแล้วเพื่อนเอ๋ยมาดูกันมาดูกันนิ่งรีวิวไว้เฮ้ย
อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเป็นเช่นเคยด้วยกันยินดีต้อนรับสู่หนึ่งรีวิวไว้เฮ้ยนะครับวันนี้ผมมีมอนิเตอร์สาย gaming ต้องการสิ่งนี้เลยก็ว่าได้ขนาด 43 นิ้ว เป็นมอนิเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ ASUS ในตระกูลของ ROG กับรุ่น ROG Strix XG43UQ Resolution แบบ 4K 144 Hz รองรับ FreeSync รองรับ PS5 รองรับ Xbox ตัวใหม่ เรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนเลยว่าเป็นอย่างไรบ้าง ด้านหน้าของตัวกล่องนี่มีรูป product ชัดเจนนะครับ จอ ด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับ เวลาเรามองจากข้างหน้า ด้านหลังจะเป็นธีมสีขาว มีโลโก้ ROG อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูเจาะลึกที่ตัวผลิตภัณฑ์อีกรอบหนึ่ง แต่ก่อนอื่นเราขอดูรอบๆกล่องก่อนนะเพื่อนๆ ตัวกล่องมีขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลย ตรงนี้มีอะไร Ultra HD ก็คือ 4K Resolution นะครับ 144 Hz รองรับเห็นไหม เพราะว่าเป็น HDMI 2.1 2 พอร์ตย้ำนะครับ เป็น HDMI 2.1 2 พอร์ต รองรับ HDR ในความสว่างที่แบบจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียว ความกว้างความสูงต่างๆนะครับ มาดูด้านข้างบ้างนะครับเป็นยังไง อ่ะนี่คือในส่วนของด้านข้างของตัวกล่องรองรับความกว้างการกระจายของแสง 90 DCI รองรับ DisplayPort แน่นอนครับ ประกัน 3 ปี รองรับไฟ Aura Sync รองรับ DSC เขาเรียกว่าเฉดสีที่ค่อนข้างดี รองรับ FreeSync การ์ดจอ AMD Support ตัวนี้ตามนี้นะสำหรับตัวข้างกล่องด้านนี้นะครับ ในส่วนของด้านบนกล่องนะครับ ผมยังไม่ได้แกะเลยนะเพื่อนๆ ตามนี้เลยนะ นี่บริเวณด้านบนกล่องนะครับ เรามาดูด้านข้างอีกด้านหนึ่งดีกว่า เหมือนกับฟากเมื่อกี้เลย นะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันผมได้พลิกด้านหลังและด้านหน้า มันเหมือนกันเพื่อนๆ ด้านนี้กับอีกฟากหนึ่งเหมือนกันทุกอย่างไม่มีอะไรแตกต่าง คราวนี้เรามาแกะดูดีกว่าว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างสำหรับรุ่นนี้ครับผม มาครับสัมผัสแรกเป็นยังไงบ้างสำหรับในตัวกล่องมีอะไรบ้าง เรามาแกะดูกันเลย ก็เป็นใบการถอดเจ้าตัวจอออกอย่างไรปลดล็อกข้างๆมันก่อนตามรูปแบบเลย ถ้าใครซื้อไปก็ตามนี้ต้องแกะแล้วก็ยกขึ้นมา มันก็จะแกะได้ โอเค หนึ่งอัน แล้วก็เป็นใบ calibrate จาก ASUS ตัวต่อตัวเลยครับ ตาม Serial Number คือตัวที่ผมได้มารีวิวตรงนี้เป็น Serial นี้เลย และ calibrate สีตามนี้ Exclusive มากๆนะครับผม ได้ calibrate สีค่อนข้างเล่นใหญ่ เล่นจริงจังมากครับผม โอเค ผ่านพ้นไป มีอะไรอีก อ่ะ ก็จะเป็น คู่มือเล็กๆ บอกว่าตำแหน่งต่างๆ มีอะไรบ้างที่ตัวจอทั้งหมด โอเค แล้วก็เป็นคู่มือเปิดดูคร่าวๆเป็นภาษาไทยด้วยนะ เขาท่า นะครับ นี่ ประกัน3ปีครับผมตัวนี้ แล้วแต่เพื่อนๆจะซื้อได้ที่ไหนนั่นแหละแล้วก็มีภาษาคล้ายๆเป็น ปากีสถานหรือว่าอะไรประมาณนี้หลากหลายจีนเจินอยู่ด้านหลังนะครับไม่มีอะไรที่เราโฟกัสเท่าไหร่นะครับผม มีอะไรอีกตรงนี้พบกับอะแดปเตอร์เขาใหญ่เอาเรื่อง นะครับนี่มีโลโก้ ROG ตรงนี้ อะแดปเตอร์นะครับผม ว้าวว้าวว้าวเลยนะโหอันเบลเลอร์เลยนะผม นี่อะแดปเตอร์ของตัวเป็นยังไงบ้างดูสิ นี่100ถึง240โวลต์50 60เฮิร์ตซ์ 3.2 แอมป์นะครับ280 วัตต์นะครับผมเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน น้ำหนักใช้ได้นะครับผมโอเคมีอะไรอีก เราจะได้แกะกันทีเดียวอ่ะ อันนี้อะไร เป็นกล่อง connector ต่างๆนะครับ นี่เป็นกล่องจะได้เห็นกันแบบนี้เจอกับสติกเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของ ROG สวยมากเลยนะชอบอ่ะ เอาไปแปะอะไรดีเนี่ยเท่ดี โลโก้ใหม่นะครับ อยากแปะอะไรก็แปะกันไปประมาณนี้1แผ่น เรารีวิวกันบนกล่องเลยนะครับผม สายอะไร เป็นสาย USB โอ้โหซองเป็น ROG ด้วย นะครับ1เส้น สาย DisplayPort ก็แถมมาให้ด้วยแบบ ROG นี่ <laughs> โอ้โหงามไส้จริงๆฮะ อะไรอีก สาย HDMI น่าจะเป็น 2.1 นะครับตัวนี้ผมรับรองได้เลย น่าจะใช่ High Speed นี่ นะครับ โอเค HDMI 1 รีโมท นะครับรีโมทคล้ายๆตัวเก่าที่ผมใช้อยู่เลย ดูแล้วปุ๊บไม่แตกต่างมีฐานมาให้ มีอะไรอีก เป็นหัว AC อะแดปเตอร์ที่ต่อกันเมื่อกี้นะครับ ตามนี้ แล้วอะไรอีก นี่อะไรเนี่ยอ๋อ ไอไฟที่ส่องลงพื้นนะครับ โอเคเหมือนอันเก่าเลยเด๊ะๆเลยไม่ต่าง น่าจะอันเดียวกันเลยนะครับผม นี่ ที่ส่องไฟ นะครับ โอเคต่อไปมาดูตัวเครื่องกันหลังจากที่ผมยกตัวจอออกมานะครับมันแยกกันเพื่อนๆมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้จอก็จะถูกแยกส่วนออกมานะครับ ให้เป็นแบบนี้ นี่เลยนี่เลยนะครับ อารมณ์เหมือนเพื่อนๆแกะเองนะครับผมก็จะให้ดูแบบนี้เลย อารมณ์นี้ นะครับ มาเดี๋ยวผมแกะให้เรียบร้อยก่อน อ่ะเอาออกมาเรียบร้อยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ ROG STRIX XG43UQ นะครับผม 43 นิ้ว 4K 144 Hz เอาจริงๆแล้ว body เนี่ย มัน เหมือนกับตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเลยครับ แต่ว่ามันเป็นสีขาวเท่านั้นเอง โลโก้ ROG ตรงนี้ไม่มีไฟ RGB นะครับเพื่อนๆ เป็นสีขาวด้านขาวออกเป็นขาวมุกๆหน่อย แล้วก็มี การดีไซน์ที่เป็น เขาเรียกว่า แอบเป็นแฉกๆนะครับ อยู่ตามร่อง แฉกๆอยู่ เป็นพลาสติก นะครับโลโก้ ROG ตรงนี้เสียดายไม่มีไฟ RGB นี่ ทั้งทงทั้งฐานเหมือนกับตัวเก่าที่ผมใช้อยู่เลย ไม่มีอะไรแตกต่าง แม้แต่แม่พิมพ์คิดว่าตัวเดียวกันนะครับผม แม่พิมพ์เดียวกับตัวที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้ตัว 43 นิ้วที่เป็น 120 เฮิร์ตซ์นะครับ FreeSync เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ลำโพง นะครับ 10 วัตต์ 2 ข้างนะครับผม นี่ฐานมันตรงนี้ รูตรงนี้เอาไว้ใส่ตัว ไฟ Aura Sync นะครับ หันหัวทิ่มลงพื้นให้เป็นโลโก้ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ฐานวางอลูมิเนียม นะครับผม กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นี่แต่ที่ดีของรุ่นนี้มันก็คือ HDMI 2.1 อันนี้ได้ผลประโยชน์เต็มๆกับ Xbox ตัวใหม่แล้วก็ PS5 นะครับ ปุ่มกดอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะผม ไม่ต่างกันเลยนะครับ เป็นจอยสติ๊กเลื่อนขึ้นเลื่อนลง นี่ อ่ะ มาดูในส่วนของการเชื่อมต่อดีกว่า เริ่มจากด้านบนนะครับ ต่อออกข้างนอก USB 3.0 2 ช่อง แล้วก็ USB ตัวนี้อีกช่องหนึ่ง HDMI ด้านนี้ด้านข้างของจอ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็น 2.0 เอาไว้ต่อพวกเครื่องเล่นอื่นๆก็ได้ เอาภาพเข้ามาที่จอตัวนี้นะครับสองรูนี้ นี่ สัญลักษณ์นี้บอกชัดเจนตามนี้ตามนี้ โอเค อ่ะ แล้วตรงนี้มันก็จะมีซ่อนอยู่ นี่คือไฮไลท์ของมันนะครับ เราแทบจะเรียนรู้แล้วนะผมสำหรับการแกะของรุ่นนี้ ก็คือลอกออก ลอกข้าง ลอกออก ออกแล้วนะครับ เป็นฝาปิดที่มีประแจอยู่ เหมือนเดิมทุกอย่างครับผม ไม่ต่างจากตัวเก่าที่ผมรีวิวเลย นะครับ แต่ภายใต้ตัวนี้เนี่ย มันมี HDMI 2.1 อยู่นะครับ 2 ช่อง นี่สัญลักษณ์ชัดเจนครับ HDMI ตรงนี้ 2 HDMI 1 เป็น 2.1 ทั้งคู่ตัวใหม่ล่าสุด 2 ตัวนี้ DisplayPort 1 ช่อง นี่เห็นไหม มินิ อีกช่องหนึ่ง ช่องเสียบ AC adapter ประมาณนี้โลโก้ Republic of Gamer ROG มาดูด้านหน้ากันครับ มาดูในส่วนของด้านหน้าจอขนาด 43 นิ้วเป็นจอแบบ VA นะครับเพื่อนๆ คือจะแบบดำสนิทก็ดำดำดำจริงๆเลยนะผม ด้านล่างเป็นโลโก้ ROG ไม่มีไฟ RGB นะครับ ตรงนี้ เป็นสีเงิน รุ่นนะครับ ROG Strix XG43UQ 4K 144 Hz refresh rate นะครับ รองรับ 120 สำหรับการเล่นคอนโซล Xbox ตัวใหม่ PS5 ย่านความสีความจี๊ดจ๊าด 90 DCI P3 นะครับ และตอบสนองแบบ 1 millisec อันนี้เจ๋งมาก รับรองได้เลยว่าเวลาเคลื่อนตัวไวๆเนี่ย มันจะไม่เบลอมาก มันจะไม่เป็นเงา DSC การเกลี่ยสีที่ดี HDR ไล่เฉดสีได้นิ่มนวล มา เดี๋ยวผมจะลอง PS5 ให้ได้ชมกันว่า คุณภาพมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาลองกันนะครับ ผมต่อ PS5 เข้ากับตัวจอเรียบร้อยแล้ว เจ้าตัว ROG Strix XG43UQ จะเป็นอย่างไร ดูดิว่าเขา calibrate สีมาเป็นอย่างไร เสียบทุกอย่างพร้อมใช้เปิดเครื่อง PS5 โอเค แล้วรีโมทมันก็มีถ่านมาให้ด้วยนะ แล้วก็เปิด ผมใส่ถ่านแล้ว เป็นยังไง ครั้งแรก มาโอ้โห คมนะ ผมขออนุญาตรีวิวทดสอบนี่ HDMI 2.1 ผมต่อเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เสียงมาแล้ว โอ้ใช้ได้เนี่ย อ่ะ ผมขออยู่หลังกล้องแล้วกัน ผมควบคุมด้วยจอยหุ้ยเสียงดังว่ะ ใช้ได้ เดี๋ยวขอลองเสียงหน่อยอุ้ยนี่แค่ 50% เองเหรอเนี่ย โอ้แสดงว่าเสียงลั่นแน่นอน อ่ะ ก่อนเล่นนะครับ ผมขออนุญาตลองรีโมทก่อนว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง กดตรงกลาง อันนี้ก็เหมือนว่าเลือกซอลนะครับ เลือกย่าน มี HDMI 2.1 2 ช่อง HDMI 2.0 ข้างๆ จอ 2 ช่อง DisplayPort 1 ช่องมาดูกัน เลือกเมนูครับคำว่า Gaming มี Overclock ผมเปิด Overclock นะครับ Refresh Rate สามารถ OC ได้ใช่ไหม144 เลยอัพจ้ะดูสิ PS 544 ได้ไหมนะครับ มันกำลัง detect ใหม่ โอ้โห เฮ้ยจริงปะเนี่ย Overclock Screen โอ้บ้า อุตตะ <laughs> เสียงดีเลย ดูดิครับ อ๋อ มาลองกัน AMD FreeSync อันนี้พวกนี้ไม่ได้ใช้ เราจะมาใช้พวกอันนี้ 400 นิตสว่างแค่ไหนผมดูก่อน ภาพผมอยากรู้ว่าภาพมันสว่างขนาดไหนนะครับ มาดูกัน ปรับพื้นแสดงผลใหม่เลย โอ้โหขาวเกินแป๊บนึงครับสว่างตาแตกเลยทีเดียว ลองครับเพื่อนๆลองดู เราดูฟังก์ชันมันก่อน ตัวจอนี้เป็นยังไงบ้างสามารถ overclock จอได้ 144 Hz ต่อคอมพิวเตอร์นะครับผมเราเห็น Input Select นะครับที่เราเลือก HDMI 2.1 ต่อไว้ สามารถปรับไฟ Aura Sync ได้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วด้านใต้ฐานนะครับเดี๋ยวแสงมันจะวูบวาบวูบวาบมาแน่นอนนะครับแสงมันออกมาละนะครับแต่ว่าผม ไม่ได้ดูข้างหลังนะครับผมโอ้แต่เสียงมันดังสะใจเร้าใจมากเลยทีเดียว ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกับตัวที่ผมเคยใช้นะครับเล่นไม่ยากแน่นอน ทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆง่ายๆเลยเนี่ย หมดแล้วฟังก์ชันมันไม่มีอะไรมากสามารถ overclock นะครับตัวจอ 144 ใช้กับจอ PC นะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเช่นเคย 120 Hz ใช้กับ PS5 Xbox ตัวใหม่ได้นั่นเองปรับพวก ค่าสีต่างๆได้ AMD FreeSync รองรับ Premiere Pro ด้วยตัวนี้เปิดไป นะครับผม ส่วนความสามารถอื่นๆนี้ต้องไปใช้ที่ คอมพิวเตอร์ ASUS Gaming HDR มาลองดูของ Cinema HDR ที่ภาพเป็นไงต่างกันแค่ไหน ไม่ได้หนีกันมากนะ ถ้าเป็น console mode ล่ะ console mode รีโมทมันจะหน่วงนิดๆนะเพื่อนๆนะครับ โอเค ทุกอย่างโอเคแล้วมาลองเล่นเกมกันดูมาว่าความรู้สึกเป็นยังไงผมรู้สึกต่างอะไรกับ เจ้า จอเก่าที่เคยใช้ไหมเพราะว่าผมก็ใช้ตัว 43 นิ้วเหมือนกัน แต่ที่ผมเห็นชัดเจนนี่คือเสียง ค่อนข้างจะลั่นไม่ต้องมีลำโพงต่อแยกเลยนะ มาลองเล่นตัวเกมนี้ เป็นยังไง โอ้เสียงดีนะเนี่ยผมว่าลำโพงเขาเสียงดีเลยทีเดียว ไม่ธรรมดา ยูฮู บ้า โหลำโพงลั่นมากผมบอกเลย ไม่ต้องซื้อลำโพงแยกคำเดียวครับผมบอกเลยมีเสียงตูบตับตูบตับอยู่เหมือนกัน ไม่ดังวู ป่า GPU แห่งการ render ดูกันครับ เฮ้ยผมว่าภาพมันโอเคเลยนะเนี่ย ใช้ได้ชัดเจนสวยงามคมกริบนะครับผม โอ้เสียงแหลมใช้ได้ เสียงทุ้มโอเค รายละเอียดภาพดีมากถือว่าชัดเจนคมกริบสีสดสวยด้วย นี่แหละครับพลังของ การ calibrate สีมานะครับ ASUS บอกว่า calibrate ตัวต่อตัวนะเพื่อนๆไม่ธรรมดานะผมบอกก่อน ไม่ธรรมดานะ ดึงมาเปิดเส้นทาง ปีนขึ้นข้างบน โอ้ยเพลินแน่นอนผมบอกเลย จอเทพจริงฮะใช้ได้ฮะ ภาพสวยมากเงาต่างๆคมชัดทุกเม็ดเลย ผมมองจากทางนี้เนี่ยเหมือนชัดกว่าอันที่ผมเคยใช้นะ ไม่เลวเลยทีเดียวนะ รีวิวยังไงก็จะเขาเรียกว่าที่นี่เราค่อนข้างจะตรงๆนะครับ ดีหรือไม่ดีก็จะบอกกันตรงๆเลยนะครับว่าเอาคุณภาพออกมาเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เกมการ์ตูนเราลองไปแล้วเดี๋ยวเราลองออกมาเล่นเกมที่มันจริงจังมากขึ้นนะครับ อย่าง Spider-Man แล้วกันนะครับผม ผมว่ามันสดจี๊ดจ๊าด ได้ใจจริงๆและเสียงดีมาก เสียงดังกว่าตัวเก่านะครับผมบอกตรงๆเลย เสียงดังกว่าตัวรุ่นเก่าที่เป็น FreeSync 43 นิ้ว 4K เหมือนกัน เสียงแหลมชัดเจน ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ 144 ต้องใช้กับ PC หรือว่าโน้ตบุ๊กที่ Support Refresh Rate 120 Hz ใช้กับ PS5 ได้ Xbox ตัวใหม่ได้นะครับผม ขออนุญาตทดสอบเลยแล้วกัน อ่ะ Spider-Man 2018 นะครับ ผมเล่นคาไว้อยู่นะครับ ใส่ชุดนี้เลยนะ <laughs> ใครสนใจก็ไปลองซื้อกันดูครับ ตัวนี้ 50,000 มีทอน
Fisk Construction. Need to check out those sites for Yuri.
นิดๆนะครับผม นี่ โอ้โหภาพมันสด สดชัดคมกริบจริงๆ เดี๋ยวขอลองโหนตึกหน่อย วู้ ฮึบ ไอ้ซ่อโอ้โห พลังแห่ง HDR คมจริงๆ เห็นไหมเห็นสีแดดไหมเพื่อนๆสีแดดสีแดดให้ดูสีแดดนะ วู้ บ้าลองวิ่งลองวิ่ง detail นะครับ detail รถ detail อะไรผมบอกเลยว่า คมอ่ะผมรู้สึกดีผมรู้สึกดีเลยผมต้องบอกตรงๆนี่ไม่ใช่การอวยนะครับคือคุณภาพแบบไหนก็บอกตรงนี้บนหน้าจอที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ ผมไม่มีโกหกแน่นอนสำหรับการรีวิวที่นี่เราค่อนข้างจะซื่อตรงเผื่อใครสนใจจอตัวนี้นะครับ 40,000 ปลายภาพสวยมาก ภาพดีกว่าตัวเก่านะครับชัดเจนรู้สึกได้เลยนะครับผมสัมผัสได้ถึง detail แล้วก็ความเข้มข้นของสี ที่มันดูสด สด สดแล้วแบบหน้าอิ่มเอมสีมันอิ่มกว่านะครับ เราไปโซนตรงที่มันมี detail สว่าง ผมต้องบอกก่อนนะครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันเป็นเกม 2018 ซึ่งเขาทำ detail เพิ่มขึ้นมานะครับ Spider-Man ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัว Miles Morales นะครับ ไม่ใช่ตัวล่าสุด ทำภาพขึ้นมาแต่ว่าเฟรมมันน้อยนะครับ น่าจะวิ่งประมาณ 30 เฟรม นะครับผม ภาพมันก็เลยอาจจะไม่นุ่มลื่นมาก เพราะว่าตัวเกมมันเป็นแบบนี้ แต่ที่ผมเห็นบนหน้าจอนี่คือเยี่ยมยอดนะครับ บอกว่าเยี่ยมยอดเลย ดีเลยทีเดียว วู้ว้าวอ้าวซุป เกมแบบนี้นะครับ ได้เห็นประสิทธิภาพของภาพจริงๆนะ ผมบอกเลย เห็นบนพื้นไหมเพื่อนๆ น้ำที่แบบนองพื้นหลังฝนตก เห็นไหมเห็นเงาไหม เงาที่พื้นไหม โอ้โห โอ๊ยโอ๊ยอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยบอกกันได้เลย เวลาเราโหนผ่านตึกอะไรไปเงี้ย มันดูดีมากเลยทีเดียว เงาสะท้อนตรงกระจก ตามตึก โอ้โห สุดจริง อ่ะ ประมาณนี้ดีกว่าเนาะ สำหรับการรีวิวจอไม่มีอะไรที่จะรีวิวแล้ว ฟังก์ชันต่างๆก็ใช้งานง่ายๆทั่วไป การเชื่อมต่อ HDMI 2.1 มี 2 พอร์ต ด้านท้ายจอนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 2 พอร์ตได้ด้านท้ายจอ ส่วนข้างจอคือ 2.0 ปกตินะครับ สำหรับ HDMI นะครับ เล่นเกมคอนโซลรองรับ 120 Hz นะครับ 144 รองรับเฉพาะ PC แล้วก็ โน้ตบุ๊กที่ support นะครับผม Refresh Rate ลำโพงเสียงดีมาก นี่ขนาดผมเปิด ผมพูดจริงๆนะ นี่ผมบอกเลยว่าผมมาเปิดลำโพงแค่ 50
Possible kidnapping. Officers needed in Hudson Town.
อันนี้เขาลอง 91% โอ้โห เสียงดังตับตับตับเลยเพื่อนๆ โอ้โห ยอมรับเลยว่า รอบนี้ลำโพงดีจริงๆนะครับ ลำโพงตัวเครื่องผมเปิดมาแค่ครึ่งเดียวเองอ่ะ เปิดมาแค่ครึ่งเดียวแล้วได้ขนาดนี้นี่มันไม่ธรรมดานะครับผม ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปน่าจะเป็นการรีวิวอะไรอีกก็ติดตามเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วย ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ไปก่อนสำหรับจอ ASUS Strix XG 438UQ นี่มันเยี่ยมยอดมากแต่ราคาอาจจะแรงหน่อยนะครับ น้องๆ 50,000 ขาดไม่กี่พันนะครับผม แต่ว่าคุณภาพที่ได้นี่มันคุ้มค่า และมันทำให้เราฟินกับการเล่นเกมหรือว่าใช้งานบนจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าต่อ PC Xbox PS5 อะไรต่างๆ ก็เยี่ยมยอดแน่นอนครับ ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผม มันเยี่ยมจริงๆ กดไลค์กดแชร์ให้เลยนะ ไปครับผม ขอบคุณครับ